สวัสดีครับ จากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้ก็มาส่ง สินค้าทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางนะครับ เป็นเครื่องหยอดข้าวนะครับ6แถวนะครับ6แถวหน้ากว้าง1เมตร30นะครับ เป็นรุ่นจานคู่นะครับ ใส่รถไถนาเดินตามนะครับ รุ่นนี้ นี่ครับ ส่งทั่วไทยนะครับ นี่ครับ รุ่นจานคู่ครับ รุ่นนี้เป็นรถไถนั่งขับนะครับ หน้ากว้าง1เมตร30เหมือนกันครับ ระยะห่างของขาอยู่ที่25เซนนะครับ จานเป็นขนาดใหญ่นะครับ จานขนาด10นิ้วครับผม10นิ้ว นะครับ จานแหวกนะครับ ใช้แหวกล่องดินล่องหญ้าได้ดีเลยนะครับ ข้าวจะได้ลงง่ายครับผม ถังข้าวถังใหญ่นะครับ ใส่ได้ถังละ10กิโลนะครับ นี่ครับ ถังละ10กิโล สองถังก็20กิโลนะครับ ถ้าเป็นรถไถนาเดินตามจะถังข้าวถังละ5กิโลนะครับ สองถังก็10กิโลครับผม นี่ครับ ส่งเยอะเลยครับอันนี้ อยู่ข้างในนี่ ส่งทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางครับผม ถ้าสนใจนะครับก็ติดต่อได้ที่ร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ เบอร์โทรศัพท์ 062-754-5665 0811206955 ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ